สองใบไหมอุ้ยสองใบเลย โอ้โห อย่างเฟี้ยว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Dark World นะครับ วันนี้เราจะกลับมาอยู่เกม Seven Knights กันอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้ตามปกคลิปเลยผมจะมาสุ่มเกลือๆนั่นเองนะ เราก็ได้จากอีเวนต์ครับตัวไอ้นี่นะ ก็เป็นตัวของอีเวนต์นี้เลย ก็คือการันตีที่เราจะได้ตัวที่เราเลือกเอาไว้นะ นี่ก็คือสองตัวนี้ที่ผมเลือกไปก็เป็นตัวใหม่นั่นเองนะครับ เป็นธาตุมืดแล้วก็เป็นตัวเวทนั่นเองนะ ก็เลือกไว้สองตัว ถ้าเราเลือกใช่ไหมมันจะการันตีเลยว่าเราได้แน่นอนครับ รีเซ็ตเมื่อได้รับอดีต Seven Knights นะ ก็คือมีเจ็ดสิบใบใช่ไหมก็การันตีหนึ่งร้อยอาจจะออกก่อนก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่ดวงของคนนะครับ ถ้าถามว่าไอ้ตัวนี้ได้ยังไง ถ้าใครที่ยังไม่ดูคลิปที่แล้ว ก็ให้เรามารับที่นี่นะครับ เป็นการเช็คอินรายวันนั่นเองนะ อันนี้ก็ผมล็อกอินประมาณห้าวันแล้วนั่นเองนะ ก็ได้แล้วอ่าใช้ตอนแรกไปประมาณยี่สิบป่ะจำไม่ได้นะครับ แล้วก็ได้เพิ่มอีกสามสิบนั่นเองนะ ถ้าเราล็อกอินถึงเจ็ดวันก็จะได้อ่าหินอัปเกรด skill นั่นเองครับ เป็นระดับสูงนั่นเอง ก่อนที่จะไปก็อ่ะสักหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับตู้สัตว์เลี้ยงถาวรนั่นเองนะครับ ผมจะมาลองเปิดเกลือไปก่อนนะ เออ ไปลุย
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่ะ
เรื่องดีๆอีกแล้วนะ ขอสายลุงเข้ามาได้ไหม โอ้โห สีทอง ไม่ลุงเลยฮะ สัตว์เลี้ยงนี่ออกได้จริงนะเนี่ย โอเคครับ ไปสิบใบสุดท้าย อือหือ ไม่มา <laughs> ไม่มาเลย โอ้สองใบเหมือนกัน โอเคครับ ก็ยังดีนะ ยังดีที่มันไม่ออกใช่ไหมนะ อันนี้ก็เอาขาดอีกใบเดียว ยังซื้อไม่ได้นะ แต่คงต้องปล่อยก่อน เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ก็ก็จะออกอีกนานอะแปดสิบสองเลยโอเคครับ ไป พร้อมเลยตัวนี้ต่อ ลุย
ขอให้ฝันเป็นจริง
มันเป็นจริงต้องออกแล้วแหละ แต่ตัวนี้จะเป็นการ์ดทองหมดนะ ก็คือการันตีสี่ดาวนั่นเองครับ จะเป็นสี่ดาวทุกใบ แล้วมันก็ไม่ลุงเลยสักใบ <laughs> เกลืออีกแล้ว โอเคครับ ไปกันต่อ เฮ้ย เมื่อกี้มันแสงแบบแบบเมื่อกี้เฮ้ย มาว่ะ เอาว่ะ นี่ไง ห้าสิบ ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง เฮ้ย ยังดี สองใบไหม อุ้ย สองใบเลย โอ้โห อย่างเฟี้ยว เฟี้ยวเลย เฟี้ยวเลย
เก่งมากแมกนัม
นี่อะไรอะ อ๋อ สนิปเปอร์
ฉันก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
อืม เก่งแน่นอนครับ แอเรียล โอเค ลีโอ
ไว้เก่งกว่านี้ค่อยกลับมาใหม่
ดินนะฮะ โอเค เฮ้ย ทำไมสีดาวเยอะอยู่นะเนี่ย แสดงว่ามาดี ผมว่าตัวใหม่สองตัวเลย ขอเป็นซีหนึ่งเลยได้ไหม อึ๊บ อึ๊บ ไอ้ ผมไม่คุ้นเลย อดีตเซเว่นไนท์แน่นอนครับ เออ เป็นตัวที่เราเคยมีปะ ดับศูนย์หรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจ
อัญมณีน้ำงามส่องแสงเหมือนดาวบนฟ้าเลย ว่าไหมคะ ยา หายไปซะนะคะ แค่นี้น่ะ <laughs> ง่ายนิดเดียวเองนะคะ
โอ้โหมีเลียนะครับ โอ้โห ตัวอดีตเซเว่นไนท์ โอ้โห โคตรเท่ เป็นตัวที่เหมือนเขาเรียกอะไร เป็นตัวแบกของสายเวทนะ อันนี้ถ้าได้อีกตัวหนึ่งก็ดีนะเนี่ย อุ้ยเจ๋งอ่ะ อีกตัวหนึ่งคือตัวอะไรอ่ะ มาพร้อมกับพ่อของซับไอ้นั่นปะ ไม่ใช่ว่ะ เอมิเลีย
ซูเปอร์ฮีโร่เอ็ม
<laughs> โอเค เอมิเลียแถมมา โอเคเลย อ่า ทีนี้ก็จะรีกลับไปร้อยหนึ่งครับ นี่ผมก็จะมี ห้าสิบ ใบนะ ก็หวังว่าไอ้ ห้าสิบ ครั้งเนี่ย มันจะออกตัวเดิมที่อยากได้นะ rate drop ก็ อ่า ยังเป็นตัวนี้เหมือนเดิมนะ ที่ยังไม่ออกนะครับ นี่ออกมาแล้ว ก่อนถึงการันตี ก็หวังว่า ห้าสิบ มันจะออก <laughs> ไปต่อ
ขอให้โชคดีนะ
โอ้โห ผมลองกะจังหวะแล้ว มันจะมีแสงวิ้งวิ้งแปลกๆอะ สีออกม่วงๆนะ ถ้ามันจะออกอะ เออ อันนี้ก็เดาๆไว้ก่อน โอเคครับ ไปต่อ ไม่ออกเลยได้ไหมเนี่ย <laughs> ใช้ดวงของปีนี้ครับ ก่อนปีใหม่ หมดปะเนี่ย อันนี้ไม่มีนะ สีทองปกติ ยังแห้งอยู่ แห้งอยู่ โอเค ไป มีอะไรแปลกๆไหม อันนี้นี่ แปลกๆ แปลกๆ นี้แปลกๆ <laughs> หรือเปล่า ไม่แปลก โธ่ คิดว่าจะมา เนี่ย เกลือ เกลือ อันนี้ไม่มีเลยฮะ ผมเลยออกแค่โลเดียวเนี่ย แล้วผมก็อดแล้วทีนี้ เราไปเปิดหาเองวะเนี่ย โอเคครับ อีกสิบใบสุดท้ายแล้ว ถ้าออกวันนี้ก็ดีนะ ต้องออกแล้วแหละ ออกมาเถอะ ขอร้อง ไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีลุ้งลึงเลย เงียบกริบ ได้ใบเดียวเอง โอเค เราจะใช้ก็ต้องใช้เป็นตัวพิเศษเนี่ย จะไม่สามารถใช้รูบี้ซื้อได้นะครับ ก็คือถ้าหมดแล้วก็คือต้องหมดแล้วแหละ มันหาจากที่อื่นไม่ได้แล้วมั้ง อ่ะ เดี๋ยวลองก่อน มันจะมีร้านค้านี่ เออ ลืมเลย นี่ครับ อ่า เป็นถุงเท้าของซานต้านะ จะ drop จากดันปกติแล้วก็ตามพวก อ่า raid boss มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ถ้าเอาแน่ๆก็ได้จาก อ่า ดันที่เราไปปล่อยฟาร์มเด็กน้อยนะ ก็ประมาณนั้น ก็มาแลกเลยแล้วกันนะ ไหนๆก็มาละ
อุ๊ย เลือกได้ดีเลยค่ะ
น่าจะแลกหมดเปล่า ไม่แน่ใจ
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย
เอามันไม่มีตั๋ว เอาผมแลกไปแล้วนี่หว่า อ่า จบแล้ว <laughs> หมดแล้วครับ ไม่มีอะไรแล้วฮะ
ขอบคุณค่ะ
เรายังมีตัวธรรมดาอยู่เอาให้หมด
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย อุ๊ย
แล้วก็อันนี้
เลือกได้ดีเลยค่ะ เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย
เหลือสิบใบนะ โอเค ร้านอื่นก็หมดแล้วแหละ อ่า มันไม่มีอะไรแจกให้เราแล้วนะ นี่ก็ไม่มีอะไรเลย <laughs> น่าจะจะต้องเติมพวกไอ้เนี่ย season pass เหรอ หรือว่ามันแจกให้แค่นี้ นี่ถ้าเรากดไปก็จะไปที่หน้าร้านค้านะ อันนี้ฮูคอง ก็หมดแล้วแหละ อืม จบแล้วครับ <laughs> ได้มาแค่ตัวเดียวเองเหรอ โห คิดว่าจะได้เบิ้ล
สวัสดี
เด้งเลย อันนี้อีกสิบใบ เอ้ย เฮียเฮียไปไป
ขอให้ฝันเป็นจริง
มาต่อ โอเคโหสีทองตัวเดียวเลยเหรอ ไม่มาอีกหน่อยเหรอน้อง ออกมาเถอะ โอ้โหขาวเลยวะ <laughs> ไม่มาเลยขอร้องเกิน เงียบเลยทีนี้โอเคมันมีสี่สิบใบนะไหนๆก็มาละขี้เกียจดองแล้วด้วยที่ใส่ไปก็เป็นเฟย่ากับพิกิตนะที่ยังอยากได้อยู่นะตอนนี้นะฮะตัวอื่นก็ยังไม่ได้เอาเข้ามานะตัวนี้ตัวนี้ก็อยากได้อยู่เหมือนกันเอาไว้ลงหอคอยนั่นเองนะเบลูก้ามีอยู่สี่สิบใบลุยกันต่อ
ขอให้โชคดีนะ
มันคงไม่มีหลุดเด็ดใช่ไหมโอน เจ็ดเค เนี่ย โอเคไม่ออกถ้าออกก่อนก็ดีนะฮะจะได้ไม่ต้องเสียตัวมากนะ ก็เกลืออยู่โอ้โหใบเดียวถ้วน นะครับยังไม่การันตีมั้งเนี่ยน่าจะขาวอะมันเหลือห้า คงไม่ออกก่อนละมั้ง ชัดเลยครับไม่ออก <laughs> ชอบไปออกตอนแบบหนึ่งร้อยพอดีอะแล้วก็ไปออกตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวไปอันนี้คือการันตีหนึ่งร้อยแล้วนะแต่จะออกตัวอะไรอันนี้ไม่แน่ใจอาจจะเป็นทองข้างล่างก็ได้ โอเค สองใบเลยได้ไหม ใบเดียวถ้วน นี่ตัวอะไรเนี่ย
ฉันก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
โอเค ไป
ชื่อของฉันคือทากะ ความชั่วย่อมต้องชดใช้ รู้สึกถึงความห่างฉันไหมล่ะ
โอเคครับทากะอ่ะทีนี้ผมก็ได้เป็นน่าจะ ซี สอง มั้งตัวนี้ก็เก่งนะครับตัวนี้เอาไว้ลงหลายคอนเทนต์อยู่เหมือนกันแล้วก็จะรีกลับมาละ <laughs> ก็เป็นตัวนี้ที่ได้นะก็คงยังไม่ได้บิสกิตอยู่เหมือนเดิมนะโอ้ยากจริง ซี สอง ไปสิบใบ
ขอให้ฝันเป็นจริง
โอเคครับไม่มีอะไรเลยเกลือ <laughs> สองใบเค็มๆโอเคเลยแหละอันนี้ก็ไม่มีอะไรเพิ่มแล้วนะเออสุ่มต่อไม่ได้แล้วว่าเซ็งอะ เดี๋ยวแค่มูคองนะมูคองผม ซี ศูนย์ อยู่เลยอะถ้าเรามีอยู่ สองหมื่นสี่พัน เพชรใช่ไหมก็คือถ้าหนึ่งร้อยนี้ออกมูคองก็เสียแค่ร้อยเดียวก็เป็น ซี หนึ่ง แต่ถ้าไม่ออกก็ไปสอง สองหมื่นเนี่ยนะอันนี้เจ็บเลยนะ <laughs> อืมเปิดแล้วกันนะอยากได้ ซี สอง อะ ต้องแสดงนะไป
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่ะ
ฝากกด ไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นี่สายฟรีต้องคิดหนักนะเนี่ยว่าจะเก็บรูบี้ไว้ไอ้นี่สักหน่อยไม่เอาแล้วกัน ออกเลยได้ไหมไม่มีอะไรเลยแฮะ โอเคสามใบครับ ยังคงเงียบอยู่ อุ้ย โอ้ยสามใบเหมือนกันแต่ยังเงียบ <laughs> ยังไม่มีอะไรเลย ไม่จะเอาหนึ่งร้อยจริงเหรอออกก่อนไม่ได้เหรอ อืมไม่มีอะไรเลยอะ ไม่ลุงให้เลยนะ ไปครับไปต่ออย่าหยุด เอ้ยไม่มีอะไรเลยฮะ ยังคงเงียบกริบนะฮะ ไม่ลุ้นเลย <laughs> ที่ที่เก็บเต็มแล้วเนี่ย ไม่ลุ้นอะไรให้หน่อยเหรอ ผมว่าหมดว่ะ ดูทรงแล้ว น่าจะไปจบที่สองร้อยแล้วได้แค่ซีหนึ่งแล้ว ออกยากจริงนะ หูคองเนี่ย โอเคครับ น่าจะเกลือ อ่ะ ห้าใบเหมือนอันนั้นอีกอะทำไมต้องเหลือเป็นเศษห้าตลอดเลยวะ เฮ้ย อ่ะ อันนี้คือ การันตีแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นหูคองหรือเปล่า แต่เป็นตู้หูคองน่าจะออกหูคองแหละ คงไม่ออกตัวอื่นแล้วมั้ง มั้งนะ สองตัวเลยไหม โอ้โห ตัวเดียวถ้วน โอเคครับ หูคองนะ
กระบองวิเศษของข้าทลายฟ้าดิน โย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  วู้ลุยเลย นี่มันเด็กตีกันชัดๆเลยไม่ใช่เหรอ
อื้อหือ สุดยอดครับ แล้วก็รีกลับไปหนึ่ง อันนี้เหมือนเดิม อันนี้เสียประมาณเท่าไหร่ เก้าพันห้าร้อย ก็จะได้ ซี สอง นะ ถ้ามันออกนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย <laughs> ไปครับ ผมอยากได้ ซี สอง จริง แต่ขอแบบมาสองตัวได้ไหม หรือออกก่อนอันนี้ก็น่าจะดีกว่านะ โอ้ย สามใบเลย คิดว่าจะแบบม่วงมาหมดเลย ไม่มี ยังนะ ยังนะ ยังมาเงียบๆอยู่นะ อย่าให้เสียเยอะกว่านี้เลย ออกเลยได้ไหม เหลือหมื่นสี่แล้วนะเนี่ย โอ้ย การ์ดทองใบเดียวด้วย ยังเลยนะ ไม่ออกเลยนะเนี่ย หมดจริงว่ะหมดจริง ผมว่ามันน่าจะการันตีแหละ ห้าสิบ เอ้ย ถึงร้อยหนึ่งอะ มันน่าจะเอาแค่ตรงนั้นเลยครับ ไม่มีออกก่อน ใครออกก่อนก็ลองคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้นะ ซึ่งผมไม่ใช่ เออ ไม่มีเลย อ๋อ เกลืออยู่นะเนี่ย ทำไม่เล่นไป สามสิบห้าแล้วเนี่ย อืม โอ้โห นี่ขาวเลย หนักกว่าเดิมอีก <laughs> อะไรวะเนี่ย รีเลย รีเลย รีตู้เลย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
สวัสดี
ไม่ใช่แล้วน้อง อ่า ประมาณ ยี่สิบห้า ครั้งนะ ก็ถ้าออกก็ดี ก็เป็น ซี สอง ก็จบครับ ผมจะได้ปิดคลิปอย่างสวยงามนะ แต่ถ้าไม่ออกก็ลากยาวไปถึง สองร้อย ซึ่งเพชรไม่พอแน่นอนครับ ไป ลุย
ขอให้ฝันเป็นจริง
เฮ้ย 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 เมื่อกี้อะไร ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ โอ้โห มาจริงครับ แค่รีตู้เท่านั้น นี่ เอาเว้ย ให้เขาคุ้มทุนหน่อย ให้คุ้มทุนหน่อยเถอะ ขอลอง โอ้โห ไม่ใช่
ปีศาจตัวสุดท้ายที่เหลือ จะเป็นเครื่องสังเวยแก่ดาบโอโรจิเล่มนี้ นักล่าสีขาว เครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้ว ขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา คราวนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ
คางูระนะครับ ซี หนึ่ง ครับตัวนี้ โอ้ไม่ใช่เลดน้องมาทำไมเนี่ยโอ้โหแล้วผมต้องไปจบที่ สองหมื่น เพชรจริงใช่ครับ <laughs> ประมาณ เก้าพัน เพชรอะเอ้ยมันก็ยังพออยู่แหละก็คงต้องวัดกันว่ามันจะออกโอ้โหเอามาไงวะคางูระนี่มันตู้ลิงนะเว้ยงูมาจากไหนงูมาจากไหนก่อนเถอะอ๋อก็ดีใจว่าจะจบ <laughs> คลิปนี้ไม่จบไม่จบครับไม่จบไปต่ออะไรจะขนาดนั้นวะแค่ลิงซีสองยังทำไม่ได้เลยล่ะโอ้ยกระเป๋าเต็มแล้วเต็มอีกยังนะยังนะอาจจะยังนะ <laughs> ขอไม่สองร้อยได้ไหมออกเลยแหละตอนเนี้ยมันจะได้พอใจเอ้ยเมื่อกี้อะไรปะมีอะไรปะไม่มีนะโอ้ขาวเลยแหละโอเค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 เลยโอเค <laughs> รีรีรีเออออกมาทำใจก่อนอ่าถ้ามันไม่พอเนี่ยผมสามารถเก็บอันนี้ได้อยู่นะแต่มันจะไปกระทบอ่าเขาเรียกว่าอะไรรูบี้ที่ผมเอาไว้ซื้อกุญแจในการฟาร์มนะอืมมันจะกระทบแหละ <laughs> ไม่รู้จะหาจากไหนแล้วเนี่ยตอนนี้ทำใจเสร็จเรียบร้อยลุยต่อครับ
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
ไม่มีแฮะไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่ลุ้งนั่นหรอขอแค่ ซี สองก็พอแล้ว <laughs> ไปกันต่อครับไม่ออกแฮะยังนะเก็บผมหมดจริงไหมเนี่ยนี่มันขาดอยู่ประมาณอ่าพันหนึ่งนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหขาวเลยไม่มีอะไรเลยทีนี้ <laughs> อย่างกึ่มเลยเออจริงปะเนี่ยออกมาเถอะเฮ้ยเมื่อกี้มันพิบวับพิบวับออกเปล่าไม่ออกโอ้โหแล้วขาวติดอะไรครับเนี่ยตั้งแต่ทองบ่อยๆนี่ขาวติดแล้วนะแปลกๆนะขาวอีกว่ะไม่ขาวด้วยแต่ว่ามันไม่มีอะไรเลย โอเคขาดพันสามเบิกเบิกต้องเบิกแล้วเอามาก่อนนะเออต้องเบิกว่ะหมดตู้จริงนะเกลือว่ะ
ยินดีต้อนรับจ้า
อาจจะสุ่มลิงก็คิดดีๆแล้วนะ
ขอให้ฝันเป็นจริง
<laughs> ถ้ามันจบที่คำแล้วตั้งแต่ตอนแรกก็จบไปแล้วนะเออนี่มันลากยาวกินรูบี้จิ๊บเป่งเออเอ้ยขาวแน่นอนครับเมื่อกี้โอ้เสียงทองโอเคคิดว่าขาวสวยมาเหลือสามใบไปเลยสิบครั้งใช้ไปเลยเหมาตู้ <laughs> โอเคนี่ถ้าออกเป็นคางมาไล่ก็ลบเกมทิ้งนะเลิก <laughs> ตู้ลิงเนี่ยไปออกตัวอื่นนะรั่วจัดเย้ลิง
กระบองวิเศษของข้าทลายฟ้าดินโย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  วู้ลุยเลยยักนี่มันเด็กตีกันชัดๆเลยไม่ใช่เหรอ
โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการมาเปิดอดีต Seven Knights นะ แล้วก็มีการแถมอ่าตัวที่เป็นอ่าลิงนะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยได้นะ ใครที่ลองสุ่มแบบผมแล้วเกลือก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะ เออเผื่อมีคนแบบอยากจะขิงกันนะครับโอเคก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ดวงดีอยู่มั้งที่ได้ตัวนี้ <laughs> แต่ว่าไม่ได้ตัวตู้มันยังไม่เต็มอะประมาณนั้นอะมันยังขาดอีกห้าสิบนะ ถ้าตู้เป็น rate ของตัวเนี้ยเออไม่รู้ว่า จี เอ็ม อาจจะแจกเพิ่มหรือเปล่านะ ถ้าแจกเพิ่มผมก็การันตีอีกแน่นอนครับ ก็ถ้าแจกเพิ่มเดี๋ยวผมมาทำคลิปต่อแล้วกันนะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย เจอกัน